You are listening to Pilia Live Radio.
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ช่วงนี้นะคะดีเจนุกนะคะ ก็ได้มารับช่วงต่อจากดีเจฝ้ายนะคะ ซึ่งนะคะสามารถโหวตคะแนนนะคะมาได้สองช่องทางเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ เอส เอ็ม เอส นะคะ ก็พิมพ์ ศูนย์แปด เว้นวรรคตามด้วยชื่อวงนะคะ หนึ่งข้อความต่อหนึ่งคะแนนค่ะ ส่วนทางโทรศัพท์นะคะก็คือ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ โทรเข้ามาโหวตนะคะ ก็จะมีทีมงานรับสายนะคะ แล้วก็ให้บอกชื่อวงนะคะ หนึ่งครั้งต่อหนึ่งคะแนนค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็ไปติดตามฟังนะคะ อีกวงหนึ่งนะคะก็คือวงแร็บค่ะ ขอเชิญฟังค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเรานะครับ วงแร็บนะครับ ก็มีสมาชิกสี่คนนะครับ มีผมชื่อยิมนะครับ แล้วก็ ซีเกมมือกีตาร์ แก่งมือกีตาร์นะครับ แล้วก็แบงค์ครับผม ในวันพ่อปีนี้ก็ขอให้ทุกคนรักพ่อมากๆนะครับ มาฟังเพลงแรกของพวกเรากันเลยครับผม อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน การมะละกอที่พ่อนั้นหวานอย่าปลูกไม่นานลูกโตน่าดู กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่มกระดังงาเลื้อยซุ้มประตู ทันที่วันชูคอที่พ่อรออยู่เชียงแงดูคอยพ่อกลับมา แม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา ไปคราวนี้แม้จะยาวนานพวกเราทั้งบ้านเป็นกำลังใจ แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้หนูแกล้งหลับไปสงสารแม่จัง ส่วนน้องหญิงยิ่งยามเย็นค่ำอ่อนประจำเหตุผลไม่ฟัง ไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างจะเอาขี่หลังของพ่อคนเดียว กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่มกระดังงาเหลือซุ้มประตู ท่านตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงเชียงเงอดูคอยพ่อกลับมา สุดท้ายนี้ขออวยพรให้พ่ออยู่ไกลมีใจเด็ดเดี่ยว ขอพระคุ้มครองยามใจห่อเหี่ยว ร่ำรวยกลับมา กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่มกระดังงาเหลือซุ้มประตู ท่านตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงเชียงเงอดูคอยพ่อกลับมา กระถิน สุดท้ายนี้ขออวยพรให้พ่ออยู่แดนไกลมีใจเด็ดเดี่ยว ขอพาคุ้มครองยามใจห่อเหี่ยวปกป้องและเรียวร่ำรวยกลับมา กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่มกระดังงาเลื้อยซุ้มประตู ท่านตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงเชงเงอดูคอยพ่อกลับมา กระถิน
You are listening to Pilia Live Radio.
คุณธรรมเด่น เน้นการศึกษา อนามัยสมบูรณ์ เทิดทูนสถาบัน สัมพันธ์ชุมชน เพิ่มผลสิ่งแวดล้อม ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟัง วิทยุเพื่อการศึกษา พิริยาลัยเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า Mhz ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ ท่านผู้อำนวยการพงษ์พันธ์เปงวงศ์ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้
คุณกำลังฟังพิริยาลัยเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า Mhz สถานีวิทยุเพื่อการศึกษากำลังทดลองส่งกระจายเสียงณอาคารเฉลิมราชพิริยานุสรณ์อาคารเจ็ดโรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนพิทยาลัยท่านผู้อำนวยการพงษ์พันธ์เปงวงครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้
สวยสดสวัยอยู่ในดวงใจให้อาทร
คุณธรรมเด่น เน้นการศึกษา อนามัยสมบูรณ์ เทิดทูนสถาบัน สัมพันธ์ชุมชน เพิ่มผลสิ่งแวดล้อม
คุณกำลังฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า Mhz พิทยาลัยเรดิโอสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา
วิชาความรู้เชิดชูคุณธรรม พิริยาลัยพิริยาลัยพิริยาลัย สถาบันใจ สร้างไว้ให้งามเด่น
You are listening to Pilia Live Radio.
รีริงเรไรร้องระงมมาชมแสงจันทราว่าเพลานอนราตรีนี้มีเราเพียงสองคนผ่านความทุกข์ทนตรากตรำทำงานนอนเถิดลูกรักพักผ่อนให้สบายจงเก็บเรี่ยวแรงไว้ต่อสู้ต่อไปยุงเหลือบรินไร ไต่ตอมให้ทนเอาหน่อย จงอย่าในใจว่าเรายากจน เอาความทุกข์ทนนี้เป็นบทเรียน กว่าลูกจะโตหนทางยังไกล ไม่ต้องเสียใจถึงใครนินทา มารดาเจ้าไปดี มีความสุขสบาย มีพ่อเพียงคนเดียว อย่าไปนึกเสียใจ มีลูกเพียงคนเดียว พ่อจะไม่มีแม่ใหม่ เรียนเข้าไปลูกถึงลูกจะเรียนโรงเรียนวัด พอไม่มีเงินยัดลูกไปโรงเรียนดีๆ ลุยเข้าไปลูกเรียนเข้าไปให้มันได้เสีย ไม่ต้องมีไปเจียไม่ต้องเสียใจรอ เรียนเข้าไปลูกถึงลูกจะเรียนโรงเรียนวัด พอไม่มีเงินยัดลูกไปโรงเรียนดีๆ ลุยเข้าไปลูกเรียนเข้าไปให้มันได้เสีย ไม่ต้องมีไปเจียไม่ต้องเสียใจรอ เรียนเข้าไปลูกถึงลูกจะเรียนโรงเรียนวัด พอไม่มีเงินยัดลูกไปโรงเรียนดีๆ ลุยเข้าไปลูกเรียนเข้าไปให้มันได้เสีย ไม่ต้องมีไปเจียไม่ต้องเสียใจรอง จงภาคภูมิใจในความยากจน พ่อไม่ใช่คนขี้โกงขี้กิน คนเรามีค่าใช้เพียงทรัพย์สิน เราเกิดบนดินควรทดแทนคุณใฝ่คุณธรรม ทำแต่ความดี มีอิ่มมีพอ ขออย่าสะสม ช่วยเหลือผู้ทุกข์ตรม สมหวังดังพอตั้งจิต ขอบคุณครับ
ข้าขอประนบเกล้าศิระเฝ้ามิเหือดหาย แด่องค์พระไม่คลายมนัสฉายตลอดไป